วิ่งหนีวิ่งหนี
โรงพยาบาลมีปะ
ไม่มีไม่มีวิ่งหนีวิ่งหนี
มันจะวิ่งไปดิสอะดิ
เออ
วิ่งไปทางไหน
ตัวที
น่าจะเข้าโพสต์ปะ
เข้าตัวทีมันเข้าตัวทีโดนโดน ตายหมด <laughs> เออสามตัวไอ้เหี้ย
มันดิสเหรอ
เออ อร่อย <laughs> สกาได้ด้วย
หมดป้าเพชร
สกาได้สองกระบอก หมด
เก็บเลย เขาไม่เก็บหัวนะ
เอ้ยมันกลับมา
เฮ้ย
<laughs>
เอาโง่
ตายสามตายสามตายสาม ตายสี่ตายสี่
สนใจกูเลย
มันไม่มองไม่อะไรเลย
ได้เพชร เออ
เอายืนดิดตายหนึ่ง
บอกกันแล้วเพื่อนมัน
เรื่อยๆเดี๋ยวผมให้ นั่นแหละ
เหี้ยแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลงหัวแค่นี้
ตายสองตายสอง
แน่เลยวันเนี้ย
เพื่อนเก็บของดิด
อะไรครับ มา
เออเอา ตายอีกสการไหนตาย
เพื่อนรอด สปริงมาเพชร
ตายหนึ่งตายตายพี่ตัวทีเคลียร์แล้ว
สปริงมี
พี่ตัวทีเคลียร์แล้ว
เก็บของเพชร
เก็บดิพี่ โอ้แคนใหม่มาเฮีย ตายหนึ่ง
หน่อย
เนี่ยเก็บพี่ แคนใหม่มาเต็มเลยพี่เหนือ
มันมาข้างแล้วเพชร
พี่จะดิสก็ดิสพี่ ว้า
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง